ไม่ไม่เขาหาว่าเด็กกระโปรง
เอามา
เฮ้ยตัวเหมือนกันปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยแต่ผมเล่นไม่เป็นนะ จะเอแรงหน่อย ร้องอะทีมนู้นเจอ แต่ไม่ร้องเท่าที่ผมเจอหรอกมันเจอไอ้เหี้ยเกมทั่วไปเจอไดมอนด์สี่ตัว
จบแล้วจบแล้ว
ร้องแบบร้องเลยอะ
อ่ะ
เบ่งกล้ามเบ่งกล้าม
ดูดูดูที่กลางกระบาลนะนี่กลางกระบาล
อัพอะไรก่อนนะคิวใช่ไหม
คิวคิว ถ้าถ้าไม่แก๊งก็อัพคิวตามแต่ถ้าเกิดแก๊งก็อัพอีแค่นั้นแหละแล้วก็อัพคิวอย่างเดียว เน้นปิดอ่ะ
คิวใช่ไหม
ต้องให้ช่วยปะไม่ต้องหรอก
ไปนู่นไหม ไม่เห็นมันเป็น
มาดิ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 
ไหนวะ ถ้ามันสวยอ่ะ
มาดิมันอยู่ในนี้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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่
มาแล้วมาแล้ว
เอางานมาเอางานมาป่ะ
โอ้ยผมไม่น่ารีบปาดเลยแม่งเอ้ย
โอเคเด่น
ปาดเอาไว้รับ
ไม่ใช่ผมรอเมื่อกี้หลอดเหลืองเกือบเต็ม
ใช่ไงนี่ปาดไปไหนอ่ะ
ก็นั่นแหละผมรีบไป เราเต้นแท้งว่ะพี่
หรือไม่ก็ชาร์จให้มันเต็มเต็มไปอ่ะ เฮ้ยแต่มันมีหวานนะเมื่อกี้เนี่ยมันน่าจะลงมานะ
ต้อง
ลงมาลงมาลงมา
ไปไปเลยยิงให้ แต่ไม่โดน
ตีตีครับตีครับตีครับ ไปไปเลยไปเลย
ไปละ
ไปแล้วไปแล้วเอาเขาเต้นไปแล้วไปเลยไปเลย
เอ้ยเลยดอกหินเขียว
โอ้บอกให้
หยิบไป เฮ้ยเจน่ามันฟาร์ม ตัวเล็ก
ไอ้ไปเชื่อปะ
มาดิ
เออ
เฮ้ย
ทำทรงนะมึงทำทรงทำทรงนะมึงอ่ะทำทรงนะมึงอ่ะ ทำทรงนะมึงอ่ะ ไงกูกูเล่นเลดนะเว้ยที่อ่ะ
ทีเดียว
เอ้ย
โอ้
โอ้ยอยู่ได้โล่เขียวได้ไงวะ
ตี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 สวย
ได้ได้ได้ไม่ต้องห่วง โอเคสวยไม่ได้แย่
สวย มันยังไม่เห็นเลย ออกอะไรก่อนนะพี่
ดูครับนี่เลดคนเดียวเลดทะโร่นะครับ ออกขวาเล็กก่อนแล้วก็ออกตีกดระเบิดอ่ะ
โอ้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 ไอเหี้ยโบด็อกมายังไงวะ
ของจริงอ่ะ
เลนอื่นก็มีตั้งเยอะแครี่สองตัว
ไง เลดโหดปะยังโหดอ่ะ
โอ้ โหดไปไหนครับเนี่ย
มันหมุนจอไม่ได้อ่ะ
หายหายโบด็อกโบด็อกหาย
เดี๋ยวแล้วล่ะ
กลับบ้านละมานาไม่มี เจอกัน
ออกไอ้นี่ได้ปะของเล่นเล่นเวทได้ปะ
ฮะ
อืม
เล่นเวทได้ไหม
ไม่แรงแล้วก็แรงอยู่นะ
รอได้ป่ะสามสิบนาทีอ่ะ เฮีย โคตรนาน
ถ้าพี่อยากที่กว่าแบบมานาไม่มีหมดพี่ก็ออกกล่องกล่องเก็บมานามา
หวังหวัง ไอ้เชื่อเพื่อนไงเพื่อนแบกได้เชื่อดิเพื่อนแบก <laughs> เอาวะแคลอรี่ซับป่ะ
ฆ่ามันดีกว่า อ้าวเรือไม่เด้งเฮ้ย ไอ้เหี้ยเยนั่นเรือไม่เด้งอยู่ในบ่อ เฮ้ย นี่เลยผมไม่เด้ง <laughs> บัก ที่พายเราเลือดบัก
ลูกลูกลูกเข้าดิลูก
บอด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  บอด
โอเคเข้าละ
เฮ้ยเอา
ป่ามันตัวอะไรอ่ะ
ได้ไหม
ได้ได้ได้ไม่ต้องห่วงได้ได้
ป่าเจน่าเจน่าอยู่นี่
ไปไปอยู่
เจน่าอยู่นี่เจน่าอยู่นี่
คือน่าเนี่ยจะกูจะตายหาแล้วเนี่ย
น่าจะได้มั้ง
โอ้ย
เลนมาเลนมาเลนมา
ไหนไหนไหน
ด้านหน้าเลยลงลงมาละนี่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  สโลอยู่สโลอยู่ โอเค
มีของจริงต้องปาดข้าม นะ
มัน
เอ้ยยังมา
ไร้สาระ ทำไมมันคือมันพิการขนาด
มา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 
ถอยดิถอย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 
ไม่มีขาด้วยพ่อ
ไปฟาร์มคีปก่อนแล้วนะ
ป่าแม่มังกรเลยอ่ะโอ้
มังกรไหนอ่ะ เอาเกิดแล้วเหรอ
บอกแล้วกันแล้ว
ดูเวลาด้วยครับหัดมองด้วยแมปอะถ้าไม่ไม่มองก็ออกไป
ออกไปแล้วออกไปแล้วผมไม่เคยมีแบบอะ
แบบไม่จำเป็นแบบไม่จำเป็น
เออแบบไม่จำเป็นเลย เพิ่มความเร็วโจมตีด้วยเหรอที่ก่อน ห้าวิเลยเหรอเยอะ
เอ้ยหลบได้เว้ย
เอาไหมอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ
มันมีหวานตรงนั้นอ่ะ
บ้าแล้วกลับไปแล้ว
ชอบเลยเวลายืนแบบเล่นแบบอยู่คนเดียวเนาะไอ้เหี้ยไม่ไม่มีหวานติดตัวแก้ใครก็ได้
ไอ้ฟาร์มอยู่ พี่ฟาร์มอยู่
ผมช่วยไม่ได้นะ
ปล่อยตาย
ตายวะเนี่ยตายวะเนี่ยเอาเต็ดก็มา
ไอ้เหี้ยไม่ได้
ไปไป ไปไปไปมีสติยัง
เฮ้ยมันอันติแล้วเหรอ เขามีอันติแล้ว
อืมโชคดี
ฮ่าฮ่า เพิ่งเห็นว่าเขามีอันติแล้ว
กลับไปนู่นไป
กดไปแล้วกดไปแล้วตีไป น่าจะลนนะ ไอ้เขาเล่นเป็นว่ะ
หายหาย
วอยเทมเมอร์นี่คนไทยบอก ที่ผมบอกอะไรวะ ดาวระเบิดเปลี่ยนไอเทมออกเหรอ
ไปอยู่
มันเล่น
เจน่านะเจน่าอยู่นี่นะ
มันเล่นมันเล่นกูแน่ไอ้เหี้ย
ไปอยู่ไปอยู่ถ้าได้นะ
มันมาแล้วมามาเอ้ยมัน
เฮ้ยกลาง
skill ผิดเอ้ยเคได้เคได้กว่า
ไปแล้วแล้วแล้วไปแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
มามาหมดมันมาหมด
โอ้ดูดิดูจังหวะรัดเขาดิ
เฮ้ยยังไม่โดนสิเอ้ย
จบแล้วไง
อะไรครับ ลองจังหวะลัดลองจังหวะลัดบอสยังไม่เกิดบอสยังไม่เกิดมาบอสยังไม่เกิด
ยังไม่มา skill ไม่มาใช่ไหม
โอ้ เอ้าไอ้เหี้ยแม่งแม่งบิงไปนี่ดีไม่ได้ไม่ได้
ได้อีทีนึงเออ
ได้เหี้ย
ลองจังหวะลาดแม่งไล่กูจะตายหาอยู่ละ
แปดนาทีปะอันนี้มา
แปดนาที
แปดนาที
เดี๋ยววับไป
ไปมาดอก เอาตัวอะไรก่อน
โอ้ยไอ้แทงกูไม่เข้า
เข้าดิเข้าดิ
เข้าเลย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 เข้าแล้วเนี่ยเข้าแล้วเนี่ย กู
ไหนอะ
กูกูโอ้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  เข้าแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยเยอะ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 ไปไหน ได้ปะได้ปะ สวย เอ๊ะ เฮ้ยเจน่ามาเจน่า
เออจ้า
ไม่ไม่มีอันติไม่มีอันติเวลห้า หัวได้อ่ะชิบหายละ
โอ้โหเลยยังโหดอะสเต็ปอะไอ้เหี้ย
ไปไหนแล้วอ่ะ
มันเล่นเป็นนะมันเล่นเป็นนะมันเล่นเป็นนะ
กลับมากัน
ใคร
เออแต่เลทโหดกว่า
ผมหมดแล้ว
เลทไอ้นี่ไงเขาเต้นทีมนู้นไง
ตอนที่นู้นเป็นก็บอกอยู่มัน กดเป็นอ่ะ
เป็นด้วย
ใช่ใช่แต่มันคือแบบเข้ามาคือจะล้วงตายอ่ะแต่แต่เจอนี่ไง เจอเลด teleport ออกปุ๊บโยกซ้ายหน่อยกดย้อนยิงไล่ยิงไล่ยิงโอ้โห
งอยงอยได้ย้อนก็
ทำอะไรไม่ได้ไง
ไม่ได้เอาล้างสถานะ
ออกอะไรอีกอ่ะ
อะไร
ออกปลากับพง
แล้วขึ้นไปขวานใหญ่ก่อน งั้นมันยืมไม่ได้
เอาอะไรก่อนมังกรหรือลิง
มังกร
ลิงดีกว่า
หลอนที่อะไรของมึงหลอนที่อะไรของมึง ยากมันไม่ได้หรอกนะเขาเต้นยากหน่อยวะน้อง เช้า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 
ที่เราชาร์จเต็มมันได้อะไรอ่ะ damage เพิ่มขึ้นเหรอหรือว่าไม่
แรงยิ่งแรงยิ่งไกล แล้วแรงให้เหี้ยด้วย
แรง มันอยู่ไหนกำลังเข้ากำลังเข้าหลังกำลังเข้าหลังกำลังเข้าหลัง
ย้อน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 
ยก
เลยหาย
โอ้โหดูจังหวะเขาดิ
อะไร
ผมตีตั้งนานอ่ะ
รอ
นี่ผมกดสมัยไปแล้วอ่ะ
ก็ทำอะไรอ่ะ
หมื่นแล้ว
เอามามาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
อัพอะไรต่อนะ E หรือ Q นำ
คิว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 
ใจแต่ใจ
เวลาเวลาเขาพุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปดงเยอะๆแล้วฝักแล้ว skill Q ให้โดนอ่ะให้ยิ่งโดนยิ่งเกาะเยอะอ่ะ
โอ้ยติดลิง ติดว่ะออกไม่ได้
ออกไม่ได้ ก็
ออกไม่ได้ ต้องโดดออก
เอามาเล่นเวทเหรอวะไอ้นั่นอ่ะ เวทตัวนั้นอ่ะ
เล่นเวทเล่นเวทผมก็เลยออกต้านเวทมันก็เลยไม่มันเลยก็เลยไม่เจ็บเลย
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ไปเยอะไปเยอะ
ต้องกูอัพ skill ผิด
น่าจะได้มั้ง ผมไม่มาหมดเลยไปเยอะไปเยอะผมมีอันติ
โอ้โห
รวบสอง
อ๋อมันหายตัว
บายบาย
หายตัวหายตัวหายตัว
ทำไมเดทเราไม่ปากบอด บอดไว้บอดไว้ เอาให้โดนยิงให้โดน
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
อะไร อะไร
เรียบร้อยขับอ่ะเย็นเก้
กูทำไมทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ถอยถอย
เจน่าช่วยไว้เจน่าช่วยไว้
โอ้โหตัวนู้นไม่ตายเฮ้ย
ตายแล้วตายแล้วเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
เจน่าเราจะพูดมันอยู่ไหนวะ โอ้เจน่าตายไปสองแล้วนะโอ้แย่ว่ะ
เขาอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เขาเขาวิ่งไปแล้วเข้ากลางเข้ากลาง
ปักวอร์ดอ่ะ ทำไมผมไม่เห็นเป็นวอร์ด
วอร์ดอยู่แถวนั้นแหละไม่รู้อยู่ไหน
บนบนหรือเปล่า
ไม่มีสมัยก็กดคลองล้าไปเลย พันห้าเลือดอะ
Murdock อยู่อยู่กลางอะอืม ไปอยู่
แอลมาว่ะ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่มาแล้วมาแล้ว ไม่มีตินะผมอะ
แต่เขา เฮ้ยเขาว้าไปเขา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 ไปเขาไป
ไปหมดเลยไปหมดเลย โอ้โห ได้ปะได้ปะ
เฮ้ยเขาไม่ได้ไปนะ เขาเต้นไม่ได้ไปนะแต่ไม่รู้อยู่ไหน
โอเคโอเคสวย
ไม่รู้อยู่ไหนน่าจะอยู่ในนี้
เอาวะเอาปะกวาง เอ้ย
เอ้าเขาเต้นไปไหนวะ
The Prime Spirit has been defeated by
โอ้มันไม่มีคนก็ยังจะวางคลองเนาะ
อ่ะรับรับไง
เข้ามา
ทำไมไม่มี
ไม่มีอะไรเขาอยู่ตรงนั้นนะ
เข้ามาเข้ามาหลังหลัง
Has been summoned by an ally.
ไป ตายมาเนี่ย
The skill can
เว้า เดี๋ยววันนั้นโดนคอมโบเดียว
An ally
สวย
been slain.
เฮ้ย
The enemy tower
เจน่าเกาหลังฮัลโหล
destroyed.
เกาหลัง
โอ้เล่นเป็นด้วยเฮีย โทษที
เอ้ย Murdock ulti ลาดว่ะเยโดมาด้วยกันวะเนี่ยมาด้วยกันแน่นๆเลย
เฮ้ย เฮียมันมีอันตีอ่ะ ไม่ไหวแล้วนะเอาจากเกาะแล้วนะ ดูเจน่าเราดูเต็ปเจน่าเราโยกโยกชวิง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 วิ่ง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 เอาไปบุจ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 ุ
อ๋อ
อยู่ห้าร้อยเลยเหรอถ้าชาร์จเต็มโคตรแรง
เออ
เจอกูแน่เขาติด
มันมันหลังเกมมันป่าทีดอกสองพันสามอ่ะถ้าเกิดคุณไม่เอาของแทงก็ตายอ่ะ
โอ้ โหคลิปตายหมด
เจอเฟยแทงแน่
อืม เอาเต้นมึงมึงมึงอ่ะมึงไม่ได้ฆ่าคนนี่หว่า
เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้เข้าอยู่ นี่เลย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยววอล์กลงไปเดี๋ยววอล์กลงไป
เขามาว่ะ
ยังไงวะ
เขาเดินมาว่ะ
มันอยู่มันอยู่กับผมมันอยู่กับผมนี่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  อ๋อเฮียหายไปแล้ว
ในพุ่มปะ
มานะนี่นี่นี่อยู่กับผมเนี่ย
ไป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 
มันอยู่แถวนี้แหละนี่ไม่อยู่นี่ไม่อยู่นี่อยู่นี่
อะไรอะไร เอาย้อนเหรอ
เอาได้ไหม
เอ้า ไอ้เหี้ยตัวไอ้นี่มึงตั้งเยอะ
อันตีตัวเดียวนะสู้คนเดียว
คือ มีมีนี่ให้ไหมเอาไม่ต้องละ
ฮะดอก ผมแทงให้เหรอ
เฮ้ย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 
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึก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 สบาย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 
วาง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  ใช่ใช่ใช่ถึกถึกถึกแต่กูไม่ถึก
วางแล้ว
<laughs> โอ้ยเหี้ยแม่งมาเรื่อยๆเลย
อะไรอ่ะ
ไม่
เห็นไหมน่ะ <laughs> อะไรอ่ะ
โอ้ยช่วยด้วย
ว่าปาดก็ปาดไม่โดนนะ
ไม่มีใครเห็น
เหี้ย
ลาดให้
สุดยอด
หลอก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 ครับหลอกหลอก skill โดนเฉยโทษโทษโทษ
ทีมนู้นมันเห็นสองตัวล่างปะวะไอ้เหี้ย
ออกอะไรนะ
ทีมนู้นอ่ะ
ว่า อ๋อของใครเขาเต้นแล้ว
ออกอะไรต่อดาบแล้วก็
หืม ดูดเลือด
ออกมาทำแมวอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้า
จบแล้วยอมแพ้แล้วอย่างไว
เกมไวไร้รอยต่อแครอสโพสตี้สุดซาร์ลอยทะลุสแกลต